สวัสดีครับผมชาว เอฟ ซี ช่างบอยนะครับ วันนี้เนี่ยผมมา รีวิวแกะกล่อง Unboxing นะฮะ Unbox กับประตูรีโมทตัวนี้ครับ เป็นประตูรีโมทบานล้อสวิงนะครับ บานล้อสวิงก็คือยังไงก็คือ มีเป็นบานประตูแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็มีล้อสวิงซ้ายขวานะครับ ก็ สามารถเปิด แบบสองฝั่งครับ เปิดซ้ายขวา เป็นบานเปิดครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันให้ดูนะครับ ภายในครับก็จะมี มอเตอร์อีกสองลูกครับเห็นไหมฮะ มีซ้ายและขวานะครับ แล้วก็มี อ่าอันนี้เป็น บอร์ด control ครับ บอร์ด control ของ ตัวมอเตอร์นะเป็นบอร์ด อ่า control หรือ control มอเตอร์นะครับ อ่ะก็จะมีหม้อแปลงกับเมนบอร์ดนะฮะไว้ control ทีหนึ่ง อ่าตัวนี้เป็นของ force นะครับอ่า หรือถ้าใครอยากสนใจอยากซื้อเองเนี่ยยี่ห้ออาจจะคล้ายๆกันนะครับ ก็มีใน ลิงก์ด้านล่างนะครับผมแนบลิงก์ไว้ให้ ไปหาซื้อกันเองนะครับ ก็ ราคาประหยัดกว่า แต่ไม่แน่ ไม่แน่ใจเรื่องคุณภาพนะครับ ก็ แต่คิดว่าน่าจะพอๆกันนะครับ แต่เนี้ยผมสั่งมาจากตัวแทนจำหน่ายที่เชียงใหม่นะครับ ก็สั่งซื้อเขา มานานแล้วครับ ก็ ไว้ใจเรื่องประกันแล้วก็บริการหลังการขายนะครับ เวลามีปัญหาก็ส่งเคลมส่งอะไรได้ง่ายนะครับผม แต่ถ้าใครอยากได้ถูกนะผมแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ Import มาจากจีนโดยตรงครับ ถูกกว่าแน่นอน แล้วก็ผมยินดีสอนให้ครับว่าติดปัญหาอะไรยังไงครับ ตัวเมนบอร์ดน่าจะคล้ายๆกันนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับที่เขาแถมมาเนี่ย จะมีรีโมทอยู่สามลูกครับ อ่าสามลูกครับ แล้วก็มี กุญแจ กุญแจนี่คือกุญแจไขมอเตอร์นะครับ เวลาฉุกเฉินก็คือมอเตอร์มีปัญหาหรือไฟดับหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตัวนี้ไว้ไขไขหมุนที่มอเตอร์นะครับ แล้วก็จะเปิด manual ได้ แล้วก็มีน็อตมีสาย สายขั้วแบตนะครับ อ่าสายขั้วแบต ตัวนี้เนี่ยสามารถใส่แบตเตอรี่ได้นะครับ เป็นระบบสำรองไฟนะครับ ก็ใส่ สิบสอง โวลต์ สิบสอง โวลต์ เจ็ด แอมป์ สอง ลูกนะครับ สิบสอง โวลต์ เจ็ด แอมป์ สอง ลูก ก็เอามาอนุกรมกันนะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อ่าแล้วก็อีกกล่องหนึ่งนะครับ กล่องหนึ่งก็จะเป็นตัว stop stop เวลา อ่า เวลาปิดประตูสุดอ่ะตอนนี้ก็จะเป็นตัว stop มาล็อกกึกอ่าเหมือนเราล็อกล็อกประตูเป็นแบบ manual นะครับ ก็จะมีก้านมาล็อกแบบนี้กึกอ่าเดี๋ยววันติดตั้งจริงเนี่ยผมจะถ่ายคลิปแล้วก็สอนติดตั้งให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้มันรีวิวแกะกล่องกันดูแล้วกัน ก็จะมีซ้ายขวาตัวซ้ายตัวขวา แล้วก็มีพกมาให้นะครับ แล้วก็จะมีแม่เหล็กครับ ตัวนี้ แม่เหล็กนี้ไม่ทำหน้าที่อะไร อ่าแม่เหล็กนี้นะครับ ความหน้าที่ เป็นตัวเปิดสุดครับ ถ้าเปิดสุดเนี่ย ตัวแม่เหล็กตรงนี้ มันจะเป็นเหมือนเซ็นเซอร์นะครับ ถ้าเปิดสุดไปโดนแม่เหล็กตรงนี้ปุ๊บมอเตอร์ก็จะหยุดหมุนทำงาน อ่ะแล้วก็มีตัว ข้ออ่อนไว้สำหรับ ร้อยสายกับ อ๋อเลิกแล้วเหรอครับ อ่ะต่อไปหัวใจสำคัญก็คือตัวมอเตอร์ครับ อึ๊บ เพราะหนักพอสมควรนะครับ ก็ประมาณสัก สิบกิโลได้นะครับ อ่ะเป็นมอเตอร์บานสวิง แบบมีล้อนะครับอ่านี่ครับมีล้อ ล้อหมุน อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับที่ว่า มันจะมีก้านล็อกเห็นไหมฮะ เวลาประตูปิดสุดเนี่ยตัวนี้มันจะล็อก ล็อกกึกอ่าอ่าด้านไหนเนี่ย อีกด้านหนึ่ง ล็อกกึกแบบนี้นะครับ อาจจะ ตัวก้านมันจะมาล็อกแบบนี้ เดี๋ยวไว้ติดตั้งจริงให้ดูนะครับตอนนี้ยังคิดว่าน่าจะมองภาพยังไม่ออกนะครับ อันนี้ตัวมอเตอร์ครับกุญแจ อ่าตัวนี้คือรูกุญแจไว้หมุนมอเตอร์นะครับ อ่าล็อกกับ unlock ก็คือ เวลามีปัญหามอเตอร์แล้วก็ไขตรงนี้นะครับ ไขตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะเปิดประตูได้แบบ manual นะครับ นี่ตัวฐานด้านหลังของมอเตอร์นะครับ เป็นวัสดุเหล็กกล้าแข็งแรงนะครับหนาพอสมควร ซึ่งตัวนี้เราเอาไว้เชื่อมกับ ตัวประตู มันจะติดอยู่ประมาณนี้ อ่าดำดางตามตัวอย่างนะครับตามตัวอย่างภาพ มันจะติดประตูตามประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะหมุน ตัวนี้ก็จะมีไฟสถานะ เวลาเปิดปิดตัวนี้จะมีไฟสถานะบอก ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตอนนี้เป็นสีทองครับ อีกลูกหนึ่งก็คล้ายๆกันนะครับอ่าผมอึ๊บยกขึ้นมาให้ดู หน้าตาเหมือนกันเลย แต่อยู่ซ้ายกับขวาแค่นั้นเอง ยกลงก่อนหนึ่งลูก อ่าเดี๋ยวผม เปิดฝาให้ดูครับว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อ่าแกะออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะหลักๆก็จะเป็นมอเตอร์ ตัวนี้คือตัวมอเตอร์นะครับ แล้วก็จะมาขับเฟือง แล้วก็ทดเฟืองออกมาปั๊บปั๊บปั๊บมาหมุนล้อตัวนี้แค่นั้นเองครับ หลักการก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะ อ่าแล้วก็ตอนนี้จะเป็นแผง แอล อี ดี นะครับ ไฟสถานะ อ่ะตอนนี้ก็จะเป็นสปริงนะสปริง เอาไว้เป็นตัวจับอ่าเวลา มอเตอร์ปิดสุดนะครับ เวลามอเตอร์ปิดสุด ตัวก้านตัวนี้ครับมันจะเด้งเห็นไหมฮะ เด้งปั๊บ ว่าว่าตอนนี้คือปิดละ มันก็จะมาโดนเซ็นเซอร์ตัวนี้ เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะบ่งบอกว่ามอเตอร์หยุดละ เออประตูปิดสุดละ ทำให้มอเตอร์เนี่ยหยุดหมุน อ่ามันจะมี limit อยู่ข้างในนะครับ ทางนี้ อ่าตัวนี้ครับ อ่ะมาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น อ่าสปริงอยู่สองตัว เวลาตัวนี้เราจะเชื่อมกับตัวประตูตัวประตูนะครับ เวลาถนนพื้นถนนที่มันไม่เท่ากันเนี่ย ตัวนี้ก็จะยืดหยุ่นแบบนี้นะครับ อ่ะมันจะเด้งได้ครับ อึ๊บเด้งได้แบบนี้ อ่า เดี๋ยวตอนติดตั้งก็จะมองเห็นภาพออกนะว่า มันจะยืดหยุ่นยังไงนะครับ อ่ะนี่ให้ดูเบื้องต้นก่อน อ่า ตัวนี้ครับที่ว่าเป็นมอเตอร์ครับ มอเตอร์ตัวนี้จะมีขนาดกำลังไฟอยู่ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี มอเตอร์นะครับ อ่า ที่บอกว่าเอาแบตเตอรี่ ตัวนี้มันสำรองแบตเตอรี่ได้ ก็เอาแบตเตอรี่มาสองลูก ก็คือเป็น สิบสอง โวลต์ เจ็ด แอมป์นะครับ สองลูกนะครับ อันไอ อนุกรมกันครับ อนุกรมเป็น จะได้ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อนุกรมกันจะได้ ยี่สิบสี่ โวลต์ มาขับตัวมอเตอร์นี้ครับ ในกรณีที่ไฟดับนะ ตัวโครงสร้างโครงเนี่ยจะเป็นเหล็กหล่อนะครับ ตัวนี้นะครับ เหล็กหล่อ เหล็กหล่อมาจากโรงงานเลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นเหล็กหมดเลยนะครับ นี่ฮะ แข็งแรง ตัวเฟืองนะครับ ล้อลูกยาง ยางแข็งนะครับ ตัวนี้จะเป็นยางแข็ง ยางแบบแข็งนะครับ สองลูกก็หน้าตาเหมือนกันครับ ข้างในไส้ในมัน นะก็จะประมาณนี้ครับ รีวิวแกะกล่อง ตัว ประตู ล้อแบบบานเปิด แบนเปิด เปิดสวิงนะครับ อ่าสำหรับหน้างานที่แบบว่า ติดแบบก้านส, สวิงไม่ได้นะครับ ก็จะใช้บานล้อแบบนี้นะครับ ในในในที่ว่าแบบพื้นที่จำกัดนะ ตัวนี้จะจะติดติดสะดวกแล้วก็ติดง่ายนะครับ ทำงานง่ายกว่า ก็ไว้เป็น แนวทางนะครับ ก็ใครอยากซื้อไปติดตั้งเองไปลองเนี่ยเดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็เดี๋ยววันติดตั้งจริงเนี่ยเดี๋ยวผมมาสอนเซตให้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็รอ ชมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้อีกทีนะครับ ก็คงประมาณอาทิตย์หน้านะครับ ก็คงติดตั้งได้นะครับ ตอนนี้หน้างานก็พร้อมให้ติดตั้งแล้วนะครับ ตาม ตามภาพนะครับผม ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงมีอะไรใหม่ๆเนี่ยจะมาสอนทริปและเทคนิคให้ ทุกคนได้ชมกันนะครับผม